สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม คุกกี้รัน Kingdom นะครับ คือที่ผมหายไปนานก็เพราะว่าผมติดเกมนี้เลย อ่า เสียงเกมดังเกินไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะลดเสียงเกมมานะ ขอเบาๆพอ โอเค วันนี้ก็อยู่ในเกม คุกกี้รัน Kingdom นะครับ คือ ยังไงอะ ผมก็ เอ่อ เล่นได้ไม่นานครับ ก็จะอาทิตย์กว่าๆแล้ว มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผม ทำไปก่อนหน้านี้ครับ แต่ว่าเสียงเกมมันดังมากนะครับ ผมก็เลยไม่เอานะครับ ก็เลยลบทิ้ง ที่จริงผมว่าจะลงตั้งแต่ สามสี่ วันที่แล้วแหละ แต่ว่าคลิปตัวนั้นคือเสียงเกมมันดังมากนะครับ โอเค วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาทำปราสาทให้ขึ้นเวลห้านะครับ ก็คือต้องสร้างร้านอาหารผาแย้มนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เปิดแล้ว โอเค ผมจะกดซื้อมา วางเลยละกัน ตอนนี้ยังขาดเลื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ เดี๋ยวผมจะผลิตไม้ไว้รอไว้ก่อน โอเค อันนี้ผมทำภารกิจนะครับ ก็กดภารกิจไปเรื่อยๆ โอเค นี่ก็กดภารกิจ เราจะทำเลื่อยไว้สามอันนะครับ จะได้ขึ้นปราสาทให้ขึ้นเวลห้าได้นะครับ ในระหว่างที่รอนะครับ เราก็มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู gameplay อันแรกนะครับ คือด่านปกติทั่วไปเลยนะครับ โอเค ตัวละครอ่ะอ่ะผมต้องพาไปดูตัวละครผมก่อน เอ้า ผมจะออกทำไมเนี่ย โอเค เข้าหน้านี้ รอเลยก็ได้ เราสามารถดูตัวละครตรงนี้ได้ครับ ตัวละครของผมก็ไม่ได้โหดอะไรครับ ก็สุ่มเกลือจริงๆ ก็จะออกแต่ละตัวได้นะครับ แล้วก็ตัวละครแล้วก็สมบัติครับ สมบัติผมมีทุกชิ้นแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่โหดแหละ เพราะว่าไม่ได้อัพเวลต่อเลยนะครับ ก็ได้เท่านี้ก็ตามสภาพนะครับ เพราะว่าผมเล่นคลายเครียดนะครับ ไม่ได้แบบเอาจริงจังให้สวยงามอะไรขนาดนั้น ตอนนี้ค่าพลังผมมี สองหมื่นสองพัน ด่านให้ สองหมื่น ก็น่าจะไหวนะครับ น่าจะได้สามดาวนะ น่าจะไม่มีตัวอะไรตาย โอเค ผมจะไม่ใช้ออโต้นะ เราจะมากด skill กันแบบกด skill ใช้เองเลย manual เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนะครับ เพราะมันกดดูได้ผมผมว่าจะแบบ อธิบาย อ่าไปดูแบบ skill ทีหลังอะไรประมาณเนี้ย ตรงนี้กลายร่างเป็นคุกกี้สร้างความเสียหายรอบตัว auto ไว้ก่อนจะได้อ่านง่าย กลายร่างเป็นคุกกี้สร้างความเสียหายรอบตัวและสร้าง debuff ดึงดูด ก็คือจะติด stun นะครับ สังเกตไหมเวลาแบบ เขากระโดดเป็นคุกกี้ครับมันจะเป็นแบบ อ่า นี่นี่นี่ มันจะแบบติด stun ไปชั่วหนึ่งอะ เราผ่านด่านมาแล้วนะครับ ก็มี story นิดนึงผมจะกด skip นะข้ามข้ามไป ดูดิครับโอเคผมทำ shovel ตามภารกิจพอดี ก็ได้ฟรีเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาละทำ shovel อีก ก็ story ผมก็จะ skip รัวๆนะครับ มาต่อในโหมดที่สองก็คือประกาศจับนะครับ มันก็คล้ายๆกับ dungeon นะครับประกาศจับ ซึ่งผมก็ยังอยู่เวลสามนะครับไปเวลสี่คือไม่รอดเลยตาย ตายตอนช่วงท้ายๆตลอดเลย ผมก็จะเอาผงไอ้นี่มา ให้คุกกี้สมุนไพรผมนะ ผมจะปล่อย auto เลยแล้วกัน คุกกี้สมุนไพรของผมก็จะแบบ ทำการฮิวให้เพื่อนนะครับ ล้าง debuff heal ให้เพื่อนนะครับฟื้นฟูแต่ไม่ได้แบบฟื้นฟูเวอร์วังนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูแบบ เล็กๆน้อยๆครับโดยการวาง เมล็ดแล้วก็เกิดเป็นต้นไม้ครับ ที่ เวลาคุกกี้เราทีมของเราอยู่ในพื้นที่มันก็จะฮิวเลือดให้เรื่อยๆครับ โอเค แป๊บเดียวนะครับเพราะว่า มีตัวละครเกรียนอย่าง ไอตัว อะไรวะมันชื่ออะไรอ่ะผมก็จำไม่ได้ ตัว โกงที่ผมมองว่ามันโกงนิดนึงก็เพราะว่า คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ครับมัน skill ก็คือ มันดูดศัตรูมาแล้วก็ทำความเสียหายเจ็ดครั้งนะครับแล้วครั้งสุดท้ายก็แบบ damage เน้นๆอะไรประมาณเนี้ย โอเคมาดูซิว่าของที่เราสร้างเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จแล้วครับโคตรนานเลย โอเค งั้นผมจะ ทำ ทำภารกิจเรื่อยๆนะครับรอรอ เรามาดูเราลองมาดูในโหมด arena กันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือผมแบบ สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็คือเลยผมผมต้องรีแบบตลอดเลย หาคนที่แบบ พลังน้อยๆนะครับ สู้ดันแรงขึ้นเพื่อจะได้รางวัลที่แบบเพชรรีแรงแล้วได้รางวัลที่แบบ เยอะนะครับ เพราะว่าทีมผมไม่มีทีม พี วี พี เลยนะครับ มัน ตัวน้อยครับ คือยังไงทีมมันไม่ค่อยเหมาะกับ พี วี พี โอเคผมชนะนะครับ มาต่อกันตาที่สองเลยครับ โอเคผม เปิดก่อนหรือเปล่า โอเคคุกกี้ของผมเปิดก่อนนะครับ รวบพี่เขาให้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ บัฟรัวๆเลยของผม ที่ตัวนี้มันบัฟใครอะ เปลี่ยนการโจมตีอ๋อเป็นมีดยาวๆนะครับ ก็มีภูมิคุ้มกันนะครับ เขาจะไม่ติดสถานะ ในช่วงที่เขาแบบเรืองแสง มาต่อทางที่สามนะครับ คนนี้ผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เพราะว่าคุกกี้รันเขาเวลยี่สิบสองเลยครับ เพราะว่าเขาใส่มาน้อยเฉย ก็ไม่น่าจะชนะผมคิดว่า เพราะว่าคุกกี้รันของเขาแบบทีม พี วี พี เลย ไม่ไหวนะครับ ดู โอเค ผมไม่ไหวเลยนะครับ ทีมเขาดีกว่านะครับ ในเรื่องของ พี วี อี เอ้ย พี วี พี เยลลี่บีมที่ผมทำไว้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะส่งไปแล้วให้รถไฟมันทำงานเลย เราจะมาใช้ตัวเร่งเวลานะครับ มันจะได้เร็วรวดเร็วนะครับ ใช้ในคลิปนี้ครับ ให้ รวดเร็วพุดพาดพุดพาด จะได้ทันใจนะครับ โอเค ผมสร้างพายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ พอเราสร้างปุ๊บ เราก็จะอัพตัวนี้ขึ้นไปเป็นเวลห้านะครับ ก็จะสิ้นสุดภารกิจของเราในวันนี้ครับ ไหนดูดิ มีสิบอัน อัพใช้ไปเลย อืม อัพใช้เงิน โอเค ผมมีพอพอดี ใช้เงินหนึ่งแสนนะครับ อืม ใช้เพชรหกร้อยเพชร ผ่านด่านหกร้อย เอ้ย ผ่านด่านหกด่านก็ได้หกร้อยครับ ผมไม่เสียดายนะครับ โอเค ปราสาทของเรากลายเป็นเวลหกแล้วนะครับ อือหือ สร้าง ร้านดอกไม้สุขสันต์แล้วก็ขนของขึ้นขบวนไปอีกสองครั้งนะครับ ถึงจะอัพเวลขึ้นเวลหกได้ รับรางวัลสักนิดนึง ก็ ผมอาจจะรีวิว ไม่ครบนะครับว่ามีตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปของผมที่ลงใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย